จาวิดาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็นะ กลับมาอยู่กับเกม TFT อีกแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะ augment อันแรกของผมนี่มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ก็เลยหยิบจะเป็น Radiant League นะครับ ก็จะได้ ในส่วนของไอเทมแห่งแสง1ชิ้นนะครับ ก็ผมก็ได้หยิบดาบคีมานะนี่อันนี้คือชิ้นแรกนะ แล้วก็ augment อันต่อไปนะ ผมก็จะหยิบเป็นในส่วนของ Level Up นะครับ เพราะว่ามัน น่าจะโกงสุดในนี้แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมเล่นได้มึนมากๆเลยนะครับ จึงทำให้แพ้ติดต่อกันเป็นจำนวนมากเนาะก็ทำให้เสียเลือดรัวๆเลย หลังจากที่แพ้มารัวๆนะครับ ก็ทำให้ผมเหลือเลือดเพียง 13 หน่วยนะครับ ซึ่งผมจะทำไงต่อก็ตามไปดูได้เลยนะครับ โอ้โห มรสุมลูกรัก <coughs> ดาวเดียว 8,200 ว่าไปนั่น คนเดียวเหมากระด้าน เกือบอ่ะ เดี๋ยว ไอ้โกง ต้นน้ำลาย โกงจัดจัด คนสายฟ้า นี่โดนอย่างนี้โดน เรียบร้อยเหมาก็ได้เหมือนเดิม ปีนี้ถือเกิน โอ้โหแต่ว่าอุ้ย เชี่ยแย่ละเริ่มแย่ละ ได้ไปได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ โอ้โห รีบเอาชิน2ดาวให้ได้ไม่งั้นซวย โอ้ยอยากได้เอาชินไม่ใช่ออเรเลียน นอน จะ มาทุกตัว จะเป็นเอาชิน โอ้โห โอ้ยถึกเกินกันเวท แย่ละ ได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยได้ทีนี้มีกันเวทอย่างนี้โดน ฟ้าผ่าใกล้ตายตรึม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  อุ้ย ได้เฉยเลยวะเฮ้ย เหลือฝึกมังกรนักเวทพิฆาตมังกร ที่เหลือน่าจะไม่โหดละ ไม่มีการเวทอย่างนี้เสร็จนะครับอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนไม่มีการเวทอย่างนี้โดน ตุ้ม ถ้าเอาชินตีกันเวทก่อนสวย กันเวทโอ้ ต้องอย่าให้มันตีชิน ต้องให้มันตียาโอ ก่อน สุ่มซะด้วย สวยสวยสวย โอ้ ชิด นั่งไปดีเชนสวยเลย โลเด้อ นี่เรียบร้อยอย่างนี้โดน อย่างนี้โดนอย่างนี้โดนอย่างนี้โดน ก็ไม่ได้เลย ตุ้ม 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 เอาชินว่ะ แล้วนี่คือมรสุมยังไงล่ะ เชี่ยโคตรโกงโว้ยโคตรอวยอ่ะ โวยมรสุมครับ <coughs> ถ้าไม่ชนะสามร่างทรงเหรอ อ๋อแต่หมดที่เหลือ ออนต้อง2ดาว แล้วก็2ดาว ขอแค่ไม่มีกันเวทสบาย ไม่มีสบายชิวๆ เดี๋ยวเริ่มไม่ชิวละ ตุ้ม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  โดนบอกเลย ยื้อจน Ao shin ปล่อยได้รอบหนึ่งก็สบาย <laughs> มาส่งลูกรัก แพ้ไปรอบหนึ่งเสียดายเลยว่ะ โอ้โห แล้วทำไมไร้ใส่มาเลยโล แปลกว่ะ จังหวะนี้ ไล่ลำ มันน้ำลายเรียบร้อยดู ตัวไหนมีกันเวทแพ้ทางกันเวทวะเฮ้ย หนาเกินกันเวทชิ้นเนี่ย โคตรหนาเลย ไม่ใช่จะเพื่อ แต่ว่าที่หนึ่งครับ ไม่ได้เลยของ ชนะเลยวะเนี่ย เหลือจะเชื่อ